สวัสดีครับ วันนี้เรามาเจาะลึกสถานการณ์ความขัดแย้งอิสราเอลอิหร่านกันหน่อยนะครับตอนนี้มันร้อนระอุมากจริงๆ ข้อมูลล่าสุดนี้คือ 15 มิถุนายน 2025 นะครับ ก็เข้าสู่วันที่ 3 แล้วที่มีการปะทะกันแบบเปิดหน้าชนกันเลย ซึ่งก็น่ากังวลมากๆ เราจะมาลองกลั่นกรองข้อมูลจากหลาย ๆ แหล่งดูทั้งเรื่องปฏิบัติการทางทหาร ตัวเลขคนเจ็บคนเสียชีวิต แล้วก็ปฏิกิริยาจากนานาชาติ รวมทั้งคำประกาศต่างๆ ของทั้งสองฝ่าย เพื่อให้เข้าใจภาพรวมว่าเกิดอะไรขึ้นบ้าง แล้วผลกระทบมันไปถึงไหนแล้วนะครับ
ค่ะ สถานการณ์มันยกระดับเร็วมากเลยนะคะ เริ่มตั้งแต่คืนวันศุกร์ที่ 13 มิถุนายน อิสราเอลก็เปิดฉากโจมตีก่อนเลย โจมตีหลายเป้าหมายในอิหร่านเลยค่ะ มีรายงานว่ารวมถึงสถานที่ที่อาจจะเกี่ยวกับเรื่องนิวเคลียร์ แล้วที่สำคัญคือโจมตีศูนย์บัญชาการระดับสูงด้วย อันนี้ทำให้เสียบุคลากรคนสำคัญไปเลยนะคะ แถมการโจมตีมันไม่ได้กระทบแค่เป้าหมายทางทหาร มันลามไปถึงพื้นที่อยู่อาศัยด้วยค่ะ สร้างความเสียหายสร้างความกลัวให้คนทั่วไป
ครับและอิหร่านก็โอ้โหตอบโต้กลับแทบจะทันทีเลยนะฮะ ยิงทั้งขีปนาวุธทั้งโดรนจำนวนเยอะมากๆด้วย พุ่งเป้าไปที่เมืองสำคัญๆของอิสราเอล เทลอาวีฟ เยรูซาเล็ม ไฮฟานี้โดนหมด สร้างความเสียหายเยอะเหมือนกันทั้งบ้านคนทั้งโรงกลั่นน้ำมัน การตอบโต้ที่มันเร็ว แล้วก็แรงขนาดนี้มันสะท้อนอะไรบ้างครับในมุมมองของผู้เชี่ยวชาญ
มันสะท้อนความพร้อมนะคะ แล้วก็ความตั้งใจที่จะสู้กลับแบบตาต่อตาฟันต่อฟันเลย คือไม่ยอมเสียเปรียบฝ่ายเดียว หลังจากการตอบโต้ครั้งแรกแล้ว การปะทะมันก็ต่อเนื่องมาเรื่อยๆ เลย อิสราเอลก็จะเน้นไปที่โครงสร้างพื้นฐาน โดยเฉพาะด้านพลังงานของอิหร่าน อย่างโรงกลั่นที่แหล่งก๊าซ South Pars อันนั้นเป็นเหมือนเส้นเลือดใหญ่เศรษฐกิจเขาเลยนะ แล้วก็มีคลังน้ำมันในเตหะราน โรงงานผลิตอาวุธก็โดนด้วย ส่วนอิหร่านเองก็ยังยิงขีปนาวุธตอบโต้กลับมาเรื่อยๆ ค่ะ
มีจุดที่น่าสนใจคือการยืนยันเรื่องการเสียชีวิตของนายพลโมฮัมหมัดคาเซมิ ใช่ไหมครับ ผู้บัญชาการหน่วยข่าวกรอง IRGC แถมมีรองผู้บัญชาการด้วยที่เสียชีวิตจากการโจมตีของอิสราเอล การสูญเสียระดับนี้มันน่าจะกระทบกับอิหร่านเยอะเลยนะครับ
ใช่ค่ะ ถือว่าเป็นการสูญเสียครั้งใหญ่มากในระดับบัญชาการเลย อาจจะกระทบเรื่องขวัญกำลังใจเรื่องการทำงานข่าวกรองเขาไปเลย แล้วก็มีเหตุการณ์ที่สะเทือนใจมากที่เมืองบัตยามในอิสราเอล ที่มีอาคารที่พักอาศัยโดนโจมตี มีคนเสียชีวิต 7 คน ในนั้นเป็นชาวยูเครน 5 คน แล้วก็เป็นเด็กถึง 3 คนด้วย อันนี้ยิ่งเพิ่มแรงกดดันด้านมนุษยธรรมเข้าไปอีกนะ แล้วยังมีรายงานอื่นๆอีก อย่างการโจมตีตึกกระทรวงต่างประเทศ อิหร่านในเตหะราน หรือสนามบินมัชฮัดทางตะวันออก ซึ่งอิสราเอลเขาอ้างว่าเป็นการโจมตีที่ไกลที่สุดเท่าที่เคยทำมาเลย ประมาณ 1,430 ไมล์ได้ แสดงศักยภาพเขาเหมือนกัน
เหมือนจะมีข่าวลือเรื่องแผนลอบสังหารผู้นำสูงสุดอิหร่านด้วย แต่อันนี้ยังไม่ยืนยันแล้วอิสราเอลก็ปฏิเสธไปแล้วใช่ไหมครับ แต่ไม่ว่าจะยังไงก็ตามผลกระทบหนักสุดก็น่าจะตกอยู่ที่ประชาชนทั้งสองฝั่งเลย
แน่นอนค่ะ ตัวเลขผู้เสียชีวิต บาดเจ็บนี่น่าตกใจมากนะ ฝั่งอิหร่านรายงานว่าเสียชีวิตอย่างน้อย 224 รายแล้ว บาดเจ็บอีกกว่า 1,277 ราย แล้วเขาก็อ้างว่าส่วนใหญ่เป็นพลเรือนนะคะ ส่วนอิสราเอลตัวเลขรวมๆอยู่ที่ประมาณ 13-14 ราย แล้วก็มีเจ็บเพิ่มอีกเป็น 10 จากการโจมตีวันอาทิตย์ ชีวิตคนธรรมดานี่คือหยุดชะงักเลยในเตหะรานคนพยายามหนีออกจากเมือง รถติดหนักมาก ส่วนในอิสราเอลเสียงไซเรนการต้องวิ่งหลบภัยนี่กลายเป็นเรื่องปกติไปแล้ว ถึงแม้จะมีผ่อนปลนคำสั่งบ้างแล้วก็ตาม
ท่ามกลางความตึงเครียดแบบนี้ ผู้นำทั้งสองฝ่ายก็ออกมาพูดเหมือนกันนะฮะ นายกเนทันยาฮูของอิสราเอลเขาก็ให้เหตุผลว่าที่ต้องโจมตีเนี่ยเพื่อป้องกันหายนะนิวเคลียร์ อ้างว่ามีข่าวกรองว่าอิหร่านใกล้จะมีอาวุธนิวเคลียร์แล้ว อันนี้ก็เป็นการสร้างความชอบธรรมให้ตัวเองไป
ใช่ค่ะ ขณะที่กองทัพอิหร่านก็ออกมาประกาศเตือนชาวอิสราเอลแบบแข็งกร้าวเลย บอกให้อพยพออกจากดินแดนที่เขามองว่าถูกยึดครอง เพราะต่อไปจะอยู่ไม่ได้แล้ว แล้วก็เตือนว่าอย่าเข้าใกล้เป้าหมายสำคัญทางทหารวิทยาศาสตร์อะไรพวกนี้ ก็เป็นการข่มขู่ตอบโต้ทางจิตวิทยากลับไป
แล้วเวทีระหว่างประเทศแหละครับ การประชุม G7 ที่แคนาดา เป็นไงบ้าง ได้ข่าวว่าวุ่นๆเหมือนกัน
ค่ะ คือเหมือนวิกฤตตะวันออกกลางมันกลบเรื่องอื่นไปเยอะเลย แม้ว่าผู้นำ G7 เขาจะคุยกันเรื่องลดความตึงเครียดนะ แต่ความสนใจมันก็ยังไปอยู่ที่ประเด็นอื่น ๆ ด้วย อย่างเรื่องภาษีการค้าของทรัมป์อะไรแบบนั้น ส่วนท่าทีของมหาอำนาจหลัก ๆ สหรัฐก็ยังย้ำว่าสนับสนุนอิสราเอลต้องกันตัวเอง ช่วยสกัดขีปนาวุธให้ด้วย แต่ก็บอกว่าไม่ได้ร่วมโจมตีโดยตรงนะ
อ๋อ ไม่ได้ร่วมโจมตี
ค่ะ ส่วนรัสเซียก็ตรงข้ามเลย ประณามอิสราเอลบอกให้ลดความรุนแรง มีข่าวว่าปูตินคุยโทรศัพท์กับทรัมป์เรื่องอาจจะรื้อฟื้นเจรจานิวเคลียร์อิหร่าน แต่ก็ยังดูไม่มีอะไรชัดเจนเท่าไหร่ค่ะ สหภาพยุโรปก็เรียกร้องให้เจรจากัน
แล้วโอกาสในการเจรจาหยุดยิงจริง ๆ จัง ๆ ตอนนี้มันมีมากน้อยแค่ไหนครับ
ดูเหมือนจะยังน้อยมากค่ะ เพราะอิหร่านแจ้งผ่านตัวกลางอย่างกาตาร์โอมานไปแล้วว่า ตราบใดที่ยังโดนโจมตีอยู่ ก็จะไม่คุยเรื่องหยุดยิงเด็ดขาด มันก็เลยเหมือนเป็นทางตันนิดๆ ต่างฝ่ายต่างรอให้อีกฝ่ายหยุดก่อน สถานการณ์เลยเปราะบางมาก
สรุปคือสถานการณ์ยังวิกฤตหนัก การโจมตีตอบโต้กันมา 3 วันนี้สร้างความเสียหายความสูญเสียไปเยอะมากจริง ๆ แนวโน้มก็ยังน่าเป็นห่วง มีคำเตือนจากอิหร่านว่าสงครามอาจจะยืดเยื้อ ขยายวงได้อีกถ้ามีคนนอกเข้ามาแทรกแซง ขณะที่คนในอิสราเอลเองก็คงกังวลกับสงครามที่มันดูไม่มีทีท่าว่าจะจบไม่ง่ายเลยนะครับ
ใช่ค่ะ เปราะบางมากจริง ๆ คำถามสำคัญที่อาจจะต้องคิดตามกันต่อก็คือ การเผชิญหน้ากันตรงๆ แล้วก็รุนแรงต่อเนื่องแบบนี้ มันจะเปลี่ยนสมดุลอำนาจในตะวันออกกลางไปเลยไหม แล้วมันจะกระทบกับความพยายามควบคุมอาวุธนิวเคลียร์ในระยะยาวแค่ไหน โดยเฉพาะเมื่อเราเห็นการโจมตีที่พุ่งเป้าไปที่โครงสร้างพื้นฐานสำคัญๆหรือสถานที่อ่อนไหวซ้ำๆแบบนี้ อันนี้น่าคิดมากค่ะ